มี 10 ล้านก่อนเกษียณทำอย่างไรมาดูกันค่ะ เพราะวันหนึ่งทุกคนต้องเดินทางไปถึงวันเกษียณจริงไหมคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าอยากมีคุณภาพชีวิตแบบไหนหลังเกษียณ วันนี้ก้อยมีไอเดียแผนการเงินไปให้ถึง 10 ล้านมาฝากค่ะ ให้เพื่อนๆลองเลือกใช้กันดูตามตารางนี้นะคะ จะเห็นว่าเริ่มออมเร็ว วางเงินถูกที่จะเพิ่มพลังสร้างเงินก้อนโต ยกตัวอย่างถ้าฝากธนาคารอย่างเดียว ดอกเบี้ยเฉลี่ย 2% เริ่มออมตอนอายุ 20 จะต้องออมเดือนละ 13,616 บาท แต่ถ้าจัดพอร์ตลงทุนความเสี่ยงกลางๆ ผลตอบแทน 8% ออมแค่เดือนละ 2,865 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ละอายุออมไม่เท่ากันขึ้นอยู่ว่าคุณเริ่มออมตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ใครเริ่มออมเร็วคนนั้นเหนื่อยน้อยลง สบายใจเร็วขึ้นไม่เครียด ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นภาระใคร ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนน้อย ความเสี่ยงสูงก็ผลตอบแทนมากเช่นกันค่ะ แล้วคุณล่ะเริ่มออมตอนอายุเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะ